โอ้ย
โอ้ยโอ้
โอ้ย
ย
ถึงแล้วโฟกัสมาลงเลย
พี่ฟิล์มเนี่ยพี่ฟิล์มพาโฟกัสมาทำอะไรเนี่ย
มา เอ้าตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าบ้านแล้วไงโฟกัสวันนี้เราก็เลยจะมาเอาตัวรอดหน้าบ้านกันหนึ่งวันโฟกัส
เฮ้ยจริงเหรอพี่ฟิล์ม
จริงดิเอา
แต่ว่าก็ดีเหมือนกันนะพวกเราก็ไม่ได้เอาตัวรอดหน้าบ้านมาตั้งนานแล้วเนี่ยหมดแล้วนี่พี่ฟิล์มอย่าบอกนะว่ากางเต็นท์เองหมดเลยอะ
ฮึบ เอาแน่นอนนี่เดี๋ยวพาเพื่อนดูก่อนเลยนะเต็นท์เราใหญ่มากครับทุกคน
ดูสิ มีที่นอนโอ้โห
นี
ที่นอน่นี่นุ่มมากๆเลยอะ
อลังการมากๆเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยฟิล์มนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ยเต็นท์ใหญ่มากเลยอะ
อ่ะ แน่นอนเน้นนอนไงเน้นนอนนอนแบบกว้างๆโล่งๆไป ถึงว่านะเราไปหาอะไรทำกันดีกว่า
ไปสิไปสิไปไป
เอาไป โอเค
พี่ฟิล์ม แล้วที่พี่ฟิล์มบอกว่าจะมาหาอะไรทำนี่ทำอะไรเนี่ย
ว่า เอาก็ต้องมาหาอาหารกินเตรียมไว้คืนนี้ไงล่ะโฟกัส
จริงดิพี่ฟิล์ม แล้วว่าแต่แถวบ้านเรานี่มีของกินด้วยเหรอ
เอามีสิโฟกัสลองไปหาดูรอบไหมล่ะ
เฮ้ยก็ดีนะพี่ฟิล์มก็อยากรู้เหมือนกันว่าบ้านเรามีอะไรกินบ้าง
แป๊บหนึ่งโฟกัสรออยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวเอาตะกร้าแป๊บนึงอันนี้ก็เป็นตะกร้าเอาไว้ใส่ของโฟกัส
โอ้ โหยังก็ไปสวนงั้นเดี๋ยวเราไปหากินกันดีกว่า
โอเค อ่ะไปโฟกัสหานี่ดีกว่า
แถวนี้มันจะมีอะไรกินจริงๆเหรอเนี่ย
เอาก็ต้องมีที่ลองหาตามพื้นดูโฟกัส
สิฝนก็เพิ่งตกไปเนาะ
เฮ้ย นี่ไงเปิดมาแล้วก็เจอนี่เลยมันคืออะไรโฟกัส
สับปะรด
เอารถเหรอ
ใช่เอาหมดเลยไหมแบบเอาหมดแบบไม่สนลูกใครไม่ต้องเหลือให้ใครแล้วเนี่ย
ได้
เพราะว่าแล้วทำไมตอนเช้าๆนะนกมันชอบมาอยู่บริเวณเนี้ยกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะโฟกัสไม่ได้มีแค่เสาวรสนะมีไข่ด้วย อุ้ย เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
นี่ทำอะไรดีเนี่ยโอ้โหนี่ได้ไข่ทำได้หลายเมนูเลยเนี่ย
โอ้ จริง
โอ้คืนนี้เราก็เอาตัวรอดได้แล้วมั้ง
แค่ไข่ก็
เฮ้ย
ได้แล้วเนี่ย
ต้องถือดีนะ
ไป
โอเค
โอ้ยนี่ไงโฟกัส
เฮ้ย
เข้ามาในป่าแล้วก็เจอนี่เลย
เฮ้ย นี่มันงอนี่
ใช่แล้วโอ้ยแดงฉ่ำเลยเนี่ย
บ้านเรา ผลไม้เต็มไปหมดเลยเนี่ยลูกแบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ
ไป ใส่ไปก่อนโอ้ย
ฟิล์ม
ดูดีสามอย่างก็เยอะมากเลยเนี่ยบนต้นไม้มีสตรอเบอรี่ด้วยเหรอเนี่ย หวานไหม เป็นไงเปรี้ยว
หวานหวานเปรี้ยว
อุ้ยมาโฟกัสหยิบมาใส่อันนี้เลยเนี่ยตะกร้าเราเนี่ยไป โอ้ยเท่านี้ยังไม่พอหรอกเราต้องไปหาอีกโฟกัส อุ้ย
นี่มัน
เนียนมากนี่มัน
องุ่นนี่นะ
องุ่นเขียวโฟกัสพิมพ์ว่านะบ้านเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลยเนี่ย
โอ้
โอ้ยองุ่นอุ้ยมาใส่เลย
ย นี่นะพี่ฟิล์ม้
โอ ยกี่อย่างเนี่ย
ก็ ประมาณนี้แหละพี่ฟิล์ม
แต่พิมพ์ว่านะยังไม่พอหรอกเพราะว่าเดี๋ยวคืนเนี้ยเราจัดของกินแบบอลังการไปเลยโฟกัส
จริงด้วยพี่ฟิล์มบอกว่าเราไปหาต่อไหม
ไป โอ้ย เดินมาอีกแป๊บเดียวเจออีกแล้วเหรอเนี่ย
นี่มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้มันแตงโมไงล่ะโฟกัส
โอ้
อุ้ย
นี่บ้านเรานี่ก็ผลไม้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
พิมพ์ว่านะเรากลับกันเลยดีกว่า
ถามกันเหรอไป
ไป
ไปพี่ฟิล์มไปใช่ไหม
ขากลับจะเจออะไรไหมเนี่ยโฟกัสไป
เฮ้ย
อะไรโฟกัส เฮ้ยนี่มันไข่นกกระทานี่
ดูสิ
มาทำช่วยมันช่วย
เอาไว้บนเสาเลยแล้วกันนะ
เอาหมดนะโฟกัส
หมดแล้วพี่ฟิล์ม
มากัสถือนี่ไปถือนี่ให้
โอเคค่ะโห
โอ้ย
พี่ฟิล์ม
ของกินเยอะจริงๆ
นั่นสิโฟกัสว่านะจะเอาของกินที่เราได้มาไปทำอาหารกินกันดีกว่าไหม
ไปโฟกัส
ไปโหซื้อไก่หมูมาด้วยอ่ะ
ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้เตรียมของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมโฟกัส
ใช่พี่ฟิล์มดูสิโห
โอ้ย
มันโลกอลังการมากพี่ฟิล์มวันนี้นะที่เราจะทำก็คือนี่เลยทุกคนเป็นหมูกระทะ
แล้วก็มาเจอในบ้านเราทุกคนโอ้โหบอกเลยนะ
ใช่
อิ่มแน่นอนแต่ถ้าเกิดไม่อิ่มนะมีนี่ด้วย
ไข่นกกระทา
โอ้ย ยอดไปเลยอะ
นั่นสิพี่ฟิล์ม
โอ้มา
แต่ว่าเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าก็จะทำไข่นกกระทา
กระทะใช่ไหม
ใช่พี่ฟิล์มอ่ะ
ส่วนฟีน่าจะทำหมูกระทะ
อย่างแรกนะเราต้องใส่น้ำมันลงไป
โอเค
มาพี่ฟิล์มช่วยโฟกัสหน่อยสิ
อุ้ย ได้เดี๋ยวเราทำอันนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ค่อยทำหมูกระทะโอเคไหมผมสั่งไปเลยนี่โอ้ยน่ากินมาก โอเคอ่ะ นี่
โห
โอ้ยโฟกัสอลังการมากเลยเนี่ย
ใช่ไหมพี่ฟิล์มไหนๆโฟกัสขอลองใช้ช้อนแคะหน่อยนะ
งั้นก็ระหว่างรอไข่งั้นเรามาเริ่มทำหมูกระทะกันเลยดีกว่างั้นเอาหมูสามชั้นก่อนแล้วกัน อ่ะ
อย่าลืมใส่วุ้นเส้นให้โฟกัสด้วยนะ
นี่ ได้เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ไปให้ เดี๋ยวพิมพ์จัดหมูไว้บนนี้ก่อนบนเตาก่อนนะ
ใช่
อ่ะ
นี่ดูสิ
ก็ดูดิ
นี่พี่ฟิล์มดูสิ
โอ้ยกินเลยโฟกัสพิมพ์รอนี่สุกก่อนเนี่ยหมูให้กินหมูนะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
ยังไงอร่อยไหม อ่ะดูหน้าอร่อยกินมากแล้วกันโอ้ยนี่
อร่อยมากเลยพี่ฟิล์ม
ต้องเป่าก่อนต้องเป่าก่อน อืม โอ้ยโฟกัส โอ้ยได้เวลากินแล้วนี่
นี่ไงโอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่โฟกัส
กินไหนดีอ่ะนี่ฟิล์มงั้นโฟกัสว่าโฟกัสกินอันนี้ดีกว่าอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะแล้วก็นี่
นี่แหละ
จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่ว
แจ่ว
อ่ะ
1 2 3อร่อยมากเลยพี่ฟิล์ม
อร่อยด้วย
เส้นเหรอ
อร่อยอ่ะ เดี๋ยวกินไข่ด้วยดีกว่า
เว้ย
เอ้า อร่อยจริงนะโฟกัสวันนี้นะเรามาตั้งแคมป์กันหน้าบ้านชิลๆมากเลยเนี่ยเอาตัวรอดได้ชิลมากเลยนะวันนี้เราไม่เจอสิ่งอะไรที่มัน
พี่เวม
ผิดปกติ เฮ้ย
โฟกัสว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
ทำไม
ลมก็ไม่มี ใช่ไหม
แล้วเต็นท์แต่ต้นกล้วยทำไมมันขยับแรงขนาดเนี้ย
อย่าบอกนะว่า เฮ้ย
โอ๊ย
ผีหลอก
ผีมา
ผีหลอก
โอ๊ย ดูดิวิ่งหนีไปแล้วอ่ะ
โอ้ยวิ่งไปอย่างไกลอ่ะ
ก็ต้องเจอแบบนี้แหละไม่อยากมาชวนเราเองอ่ะ
นั่นสิ
ว่าไป
ไปกินกันไหม
ไปดีกว่า
อุ้ย โอ้ไม่ต้องหาของเองด้วยอ่ะ
น่ากินอ่ะ
นั่นดิ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน